สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลา หลังจากที่ผมได้ลงคลิปใน YouTube ไปประมาณ 3-4 คลิป ก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านถามถึงสูตรเหยื่อเข้ามาว่า ส่วนผสมมีอะไรบ้างที่ผมใช้อยู่เป็นประจำ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาผสมให้ดูกันเลยนะครับ สำหรับเหยื่อของเรานะครับ ส่วนผสมหลักๆที่ขาดไม่ได้ก็จะมีหัวอาหารปั่นละเอียดนะครับ หัวอาหารปั่นละเอียดแล้วก็ขนมปัง ปั่นละเอียดเหมือนกันนะครับขนมปัง แล้วก็ไอซิ่งนะครับไอ้นี่ผมไปอ่านเจอในเน็ตมานะครับเขาบอกว่าปลาก็ชอบกินรสหวานเหมือนกันก็เลยลองเอามาผสมดูนะครับ แล้วก็ ไอ้นี่หัวเชื้อกลิ่นมะลิ เติมนิดหน่อยพอให้มีกลิ่นจางๆนะครับ อันนี้ก็อยากจะมาผสม ให้ดูกันเลยนะครับ ก็จะมีขนมปัง กะเอานะครับประมาณกำมือหน่อยๆนะครับ แล้วก็ เติมไอซิ่งลงไป ไอซิ่งลงไปพอประมาณนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน คนๆให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ฉีดด้วยหัวเชื้อกลิ่นมะลินะครับ ผมก็จะฉีดลงไปนิดหน่อยนะครับก็ให้มีกลิ่น เนี่ยครับ ก็คนๆให้เข้ากันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเติมไอซิ่ง ปลามันชอบรสหวานครับ วันนี้มันกินเป็นเบาหวานไปเลย ก็ได้ประมาณนี้นะครับผสม ไอซิ่งแล้วก็หัวเชื้อก่อน แล้วก็ใส่หัวอาหาร กะเอานะครับ ประมาณผมใส่ประมาณ 3-4 กรัม 4 กำมือแล้วก็ คน คนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากัน ก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ผสมน้ำบ่อก็ใช้ได้เลยครับ ส่วนผสมก็มีแค่นี้ครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก พอผสมเสร็จเราก็จะได้เหยื่อหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ออกนุ่มๆ นุ่มๆ กลิ่นหอมๆ ไปทางขนมปัง นิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เหยื่อที่ผมใช้อยู่ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อย่างที่บอกมี เกี่ยวชิ้นนิดนึง เข้ามา ก็อาจจะปั้นใหญ่นะครับ เพราะว่าต้องตีไปกลางบ่อนะครับ ปลาบ่อนี้กินกลางบ่อ ต้องส่งเหยื่อไปให้ไกลหน่อยครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ สำหรับคันนะครับ ผมก็เน้น เป็นคันเวทอ่อนๆครับ ไม่เกิน 7 ฟุตครับ ที่ใช้อยู่ก็จะมี 6 ฟุต 8 กับ 6 ฟุต 9 เป็นคันตีเหยื่อปลอมนะครับ เป็นของ Shimano Sodas คันหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกคันก็เป็นปาล์มนะครับ 6 ฟุต 9 นะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็เวท 4-8 เท่ากันนะครับ ผมชอบตรงที่เขาเบานะครับ ส่วนรอกก็จะเป็นรอกที่ราคา1,000 กว่าบาทนะครับ 1,000 กว่าบาทเบอร์ 500 หรือเบอร์ 1,000 ก็ได้ครับ ส่วนสายนี่ผมเลือกใช้เป็นสายฟูโรนะครับ สายฟูโรข้อดีของเขาก็คือ เวลา ตีไป สายเขาจะจมน้ำ สมมติว่าเราลง2คันนะครับ อย่างปลาดึงคันไหนคันหนึ่งเนี่ย พอปลาวิ่งเนี่ยสายเขาจะไม่พันกัน เพราะว่าสายอีกสายหนึ่งเขาจะจมอยู่ใต้น้ำ ก็เป็นข้อดีอีกอย่างของสายฟูโรนะครับ ข้อดีอย่างของเขาคือหงิกน้อยครับ ไม่ค่อยหงิกนะครับ นาน ใช้นานครับ อันนี้ดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับ ดึงแล้ว มีอาการ มีอาการ กินเบามากนะครับวันนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งสำหรับผมก็คือสาย safety นะครับ ผมจะต้องผูกไว้ตลอดเวลา ถ้าเกิดเผลอ ปลากินในช่วงนั้นเกิดดึงคันลงน้ำนี่เป็นเรื่องเลยนะครับ ผมเคยเจอมาแล้วชุดหนึ่งครับ น้ำตาแทบไหลครับ มีอาการแล้วครับ ต่อแล้วครับ ต่อแล้วครับ เริ่มต่อแล้วครับ เหยื่อของเรา